ที่ใช้งานโปรแกรม Audacity นะครับ เอาไว้ตัดเสียงนะ ง่ายๆ โปรแกรมฟรีนะครับ หาดาวน์โหลดได้ในอินเทอร์เน็ตทั่วไปเลย เวอร์ชันใหม่นี้คนใช้งานอาจจะงงนิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีนะ ใช้งานแบบเบื้องต้นได้ง่าย เปิดขึ้นมานะครับ อันแรกก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับ เป็น Input ที่เราต้องเลือกให้เข้ามานะครับผม ซึ่งถ้าเป็นค่า default มันก็จะเลือกให้อยู่แล้ว อันที่สองตรงนี้จะเป็นให้เราเลือกให้เราเลือก channel ได้ว่าเป็น mono หรือว่าเป็นสเตอริโอนะครับผม อันนี้ผมจะเลือกเป็น mono ก่อนนะ ส่วน speaker นี้เอาไว้เรากด playback ฟังเสียงนะครับผม ก็เป็นค่า default อยู่แล้วนะ ทีนี้ไอ้รูปไมโครโฟนตรงเนี้ยที่เขียนว่า click to start monitoring ให้เรากดไปทีนึงครับ อ่า เราจะเห็นเส้นเสียงว่ามันดังแค่ไหนนะครับผม พยายามอย่าให้มันเป็นอย่าให้มันถึงสีแดงนะครับ ถ้าถึงสีแดงก็เสียงมันก็จะแตกนะครับ พยายามปรับ ส่วนปรับไมค์ตรงไหน ตรงนี้นะครับ ปรับความดังของไมค์นะครับ เนี่ย อันนี้ผมปรับดังน้อยมาก อันนี้ถ้าปรับเยอะมันก็จะดังแรงนะฮะ ไมโครโฟนผมเป็นไมค์ไมค์แจ็ค สามจุดห้า นะ ผมจะปรับประมาณให้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ นะครับ อันนี้คือความดังของลำโพงนะ อ่า ทีนี้เรามาเริ่มกันก็คือเอาไฟล์เสียงเข้ามาก่อนนะครับผม ไฟล์เสียงเนี่ยสามารถดึงเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่ากด Open ก็ได้ แต่ผมถนัดแบบดึงเข้าลากเข้าเอานะฮะ อ่ะ ก็จัดแจงหน้าต่างก่อน ไฟล์เสียงเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ ลากเข้ามาอย่างนี้ได้เลยครับ อาจจะให้ดูนิดนึง ถ้าขึ้นอย่างเงี้ย แสดงว่าเสียงของเราเนี่ย มันจะดังมากนะครับ มันจะดังมาก อันนี้ผมลองเปิด sample ให้ดูนะถ้ามันเด้งมา ถ้ามันเล่นมาถึงจุดเนี้ย เสียงก็จะเป็นขีดสีแดงขึ้นเลย ซึ่งเสียงมันจะแตกนะครับ ลำโพงแตกนะ อ่า อันนี้อาจจะอาจจะตกใจนิดนึง เพราะเสียงมันดังมาก เสียงมันลำโพงแตกเพราะงั้น ทีนี้เราต้องการขยับให้เส้นเสียงอ่ะมันลงมานะ ก็กดไปตรงที่รูปนี้เลย รูปดาวนะครับ แล้วเอาเมาส์ไปชี้ เอาเอาเมาส์ไปอ่าชี้ตรงเส้นขอบข้างบนนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีลูกศรเล็กๆนะ ลูกศรข้างบนข้างล่าง แล้วก็กดแล้วก็สามารถลากได้นะครับ ขึ้นลงเพื่อให้ความความดังของเสียงเนี่ยมันเบาลงหน่อยนะครับผม จะประมาณนี้ อ่า อันนี้มันเป็นไฟล์เสียงสเตอริโอ มันก็จะเวลาเสียงเบาเสียงเพิ่มเสียงมันก็จะมันก็จะดังพร้อมๆกันนะครับ ผมจะเอาประมาณนี้ก่อน แล้วลองกดไปที่รูป select อีกทีนึงครับ แล้วก็กด space bar เล่นดูนะฮะ เอาประมาณนี้ก่อน เสียงยังออกแตกๆอยู่นะครับ อันนี้ก็จะทำการลากลงมาอีกนิดนึงเพราะเสียงยังแตกอยู่ อันนี้ไม่ใช่ กด Ctrl Z นะครับย้อนกลับสามารถเลือกได้นะ อันนี้ก็คือย้อนกลับหรือว่าไปข้างหน้าได้นะครับผมหรือถ้าสะดวกก็คือกด Ctrl Z ก็จะเป็นการย้อนกลับนะครับ อันนี้มันมันเป็นมันได้เลือกไปแล้วเดี๋ยวนะ คุมก่อนนะ อ่าเนี่ยลงมานิดนึง อันนี้มันเสียงมันจะไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเรากดย้อนกลับ กดย้อนกลับไปก่อน กด select โทน A คุมไปเลยครับ กดเลือกตรงนี้ครับกดเสียงลงมา ดังประมาณนี้แล้วกันครับ กด select แล้วก็กดเล่น เสียงยังขึ้นแบบแดงๆนิดนึง ถ้าแดงๆนิดนึงก็ อาจจะเอาลงมาอีก ประมาณนี้แล้วกัน
To the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right.
ประมาณนี้ได้ครับอ่ะอันนี้เป็นการแบบปรับระดับเสียงนะครับส่วนอันข้างบนนี้รูข้างบนก็คือการปรับระดับเสียงเหมือนกันแต่ว่ามันสามารถเลือกจุดได้คือเรา mark จุดอย่างนี้จุดที่หนึ่งจุดที่สองอย่างนี้นะครับ อ่าจุดที่สามจุดที่สี่แล้วก็ทำการลากเสียงลงมาครับอย่างเงี้ย ได้นะ ลองกดเล่นให้ดู อ่า กด Ctrl Z ก่อนลากเยอะไป เรียกตำแหน่งนี้
Slowly take a step today.
เสียงมันก็จะเบาลงตาม ที่เรา อ่าตามที่เราลาก แล้วก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น อ่าอะไรประมาณนี้นะอันนี้ผมกลับ โทน Z กลับไปเป็นเส้นเสียงปกติก่อน นะ ทีนี้สำหรับใครที่อัด track เสียงแล้ว เอาเสียง audio แบบสตูดิโอเข้ามาอยากจะทำให้มันเป็นแบบ mono ครับ mix เป็นเสียงเดียวเป็นเส้นเดียวเพราะว่าขี้เกียจดูแบบหลายๆเส้นอย่างนี้นะ ก็ได้โดยการที่ เราคุมก่อนนะกด Ctrl A ก็ได้ครับเนี่ยให้มันเป็นพลังสีขาวนะ ไปที่ เมนู เดี๋ยวขอผมขอหานิดนึงนะมันจะอยู่ข้างบน อ่าคำว่าคำว่า track นะครับข้างบนนะครับ แล้วก็จะมีหัวข้อ mix นะครับ แล้วก็หัวข้อแรกเลยที่เขียนว่า mix studio down to mono นะ ปึ๊บเรากดแล้วมันก็จะกลายเป็นโมโนทันทีนะครับ อ่า ทีนี้ก็คือเล่นเสียงปกติ ได้เลย
Gotta grab it, fuse. Gotta grab it.
ทีนี้ ในการอัดเสียงเพิ่มนะครับ เราสามารถ กดคลิกขวาแล้วก็ add mono track ไปได้เลย หรือว่ากดรูปรูปรูปสีแดงนะสัญลักษณ์อัดกดอัดไปได้เลยเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมจะลองกดอัดไปได้เลยนะ กดอัดด่วน เสียงมันจะอัดไปใน track เดียวกับตัวนี้นะครับ อ่า เสียงผมมันจะโดนอัดไป track เดียวกับตัวนี้ถ้าเราไม่สร้าง track มาใหม่ นี่กด space bar หยุดครับ เราจะลบเสียง track นี้ทิ้งยังไง ถ้าเรา double click นะครับ track ไหนที่ อ่า โซนไหนเสียงไหนที่เราต้องการลบ เราให้ double click ก็จะกลายเป็นรังสีขาว แล้วก็กด delete ครับ มันก็จะออกไป ทีเนี้ยเราไม่อยากให้มันอยู่ตรงนี้ เราจะ add คนละ track กัน คลิกขวา add mono track ครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ เราจะเริ่มจากตรงไหนก็เอาจากตรงนั้นนะครับ ส่วนเส้นเสียงเนี้ยสามารถย่อหรือขยายได้โดยการกด Control แล้วก็ลูกกลิ้ง scroll เมาส์นะครับ ขึ้นลง แบบนี้นะ ขยายหรือย่อได้นะครับผม ส่วนถ้าบางทีแบบเราขยาย เยอะเกินไป มันจะมีข้างล่างนี้เห็นไหม ให้เรากดเลื่อนได้นะครับ เราก็มากดตรงนี้ครับ แล้วก็กดอัด อ่าอันเนี้ยเวลาผมพูดเสียงผมก็จะเข้าไปข้างในละ เดี๋ยวผมจะลองกด playback ให้ดู
Let's go.
นะครับผม
Yeah.
อ่ากด space bar ตอบ แล้วก็กด play นะ อ่าอันเนี้ยเวลาผมพูดเสียงผมก็จะเข้าไปข้างในละ เดี๋ยวผมจะลองกด playback ให้ดู
Let's go.
นะครับผม อ่ามันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการตัดล่ะ เดี๋ยวย่อมันเข้าไปนิดนึง ถ้าต้องการตัดเสียงก็ตัดได้ครับ เอาเมาส์ไปคลิกตรงไหนก็ได้นะ ที่เราต้องการตัด แล้วกด Ctrl I หรือ คลิกขวา แล้วก็ Split Clip ตรงนี้ก็ได้นะครับ เขาก็จะบอก shortcut ว่าให้เรากดอะไรนะ ก็คือ Ctrl I นั่นเองอ่ะ อันนี้ก็ Ctrl I ไปปุ๊บ แล้วก็หลายคนอาจจะเห็นว่าไอ้เมนูที่เอาไว้สำหรับลากเสียงเนี่ยมันหายไปในเวอร์ชันใหม่นะมันหายไปครับ เพราะว่าอะไรเพราะเขาจงใจให้มันหายไป เขาจะเอามาใส่ในฟังก์ชันที่ว่ารูปมือเห็นไหมครับ ถ้าเราเอารูปมือมาใส่เป็นชื่อชื่อ track ชื่อเพลงของเราเนี่ย มันจะขึ้นรูปมือมา เราก็แค่คลิกลากแค่นั้นเองครับ แค่นั้นเลยครับ ก็จะเป็นการใช้งานง่ายกว่าเดิมนะครับใช้งานง่ายกว่าเดิม คลิกลากตัดไปนะครับ อยากจะลากตรงนี้ก็คือแค่ลากไปเลยครับ เราไม่ต้องไปกดฟังก์ชันอะไรทั้งนั้นครับ สามารถลากได้เลยทันทีนะ อ่า อย่างเงี้ย ลองกด เล่นดู
New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back better than last, yes.
อ่าอันเนี้ยเวลาผมพูดครับ เสียงที่โดนตัดก็จะหายไปครับแค่นั้นเอง ทีนี้แบบว่าอยากจะเอาข้างหลังทิ้ง ดับเบิลคลิกแล้วก็ delete ลบ ครับ เอาเข้ามาก่อน ถ้าเกิดว่าเราอัดเสียงไปแล้ว อัดเสียงไปแล้วนะครับ แล้วก็ เราต้องการฟังเฉพาะเสียงที่เราอัด เรายังยังไม่ต้องการฟังเสียงอื่น เราสามารถกด track เสียงคำว่าโซโลได้นะครับ อย่างเช่นผมจะฟังเสียงเฉพาะเสียงที่ผมพูด แต่ยังยังไม่ต้องการฟังเสียงดนตรี ก็กดคำว่าโซโลตรงนี้ ไอ้ที่เสียงพูด เอ้ยเสียงดนตรีข้างบนเนี่ยมันก็จะโดนปิดไปนะครับ แล้วก็สามารถกดเล่น ฟังได้ อ่าเนี้ยเวลาผมพูดเสียงผมก็จะเข้าไป อ่าเห็นไหมฮะ ประมาณนี้เอง ถ้าเราเอามันกลับมาก็แค่กดคำว่าโซโลอีกทีนึงนะครับ อ่าเนี้ยเวลาผมพูดเสียงผมมันก็จะมาทั้งเสียงทั้งดนตรีพร้อมกันครับ ทีนี้เราจะตัดให้มันเป็นเสียงเดียวกันนะครับ เราจะ export แล้วตอนนี้อย่าลืมว่าเราตั้งเป็นโมโนมันก็จะเป็นเสียงโมโนนะครับ เป็นเสียงเส้นเดียวนะ ถ้าตั้งสตูดิโอก็จะเป็นสองเส้นนะครับ ให้เราไปตรงที่ไฟล์นะ ไป export นะครับ ถ้าใครต้องการคุณภาพเสียงที่ ดีนะครับ อันนี้อันนี้ผมตั้งเป็นสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นะ ซึ่งเป็นคุณภาพเสียงของ ซี ดี นะครับเสียงจะดีหน่อย ให้ให้เลือกเป็น export as wave ครับ เป็นไฟล์เสียงประเภทคุณภาพแบบ ดีนะครับเป็นเป็นของ ซี ดี นั่นเอง ถ้าจะเอาขนาดเมกะไบต์ลดลงมาอีกก็จะเป็น เอ็ม พี สาม ครับ เสียงก็ดีเหมือนกันนะ แต่ก็จะเป็นคุณภาพของ เอ็ม พี สาม อันนี้ผมจะลองเป็นแบบของ Wave นะครับ อ่า ก็จะตั้งชื่อนะ เอาไปวางในเดสก์ท็อปก่อนนะครับ นี่จะเป็นประเภทไฟล์ของ Wave Microsoft ก็จะเอา ชื่อพวกนี้มันก็ตั้งไป test นะทดสอบ encoding bit นะครับ เราจะตั้งเป็นกี่บิตก็แล้วแต่เรานะครับ อ่ะตรงนี้นะ อันนี้ผมเซฟไปเลย มันก็แจ้งเตือนว่า track ของเราเนี่ยมันก็จะกลายเป็น mono file แค่นั้นเองครับ ถ้าไม่ต้องการให้มันแจ้งเตือนอีก ติ๊กคำว่า don't show this warning again แล้วกดโอเคครับ ทีนี้มันก็จะเด้งมาให้เราใส่ชื่อศิลปิน ใส่ชื่อ track ใส่ชื่ออัลบั้มนะครับผม เวลาแบบเหมือนอารมณ์เอาเราเอาไปเปิดใน ซี ดี แล้วมันจะมี ไฟล์ศิลปินไฟล์อัลบั้มอะไรขึ้นมาอย่างนั้นนะครับผม ใส่ชื่อผมไปก่อนนะ อัลบั้ม อันนี้ที่จริงก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบทำทำเพลงจริงๆ อาจจะซีเรียสหน่อยอย่างเงี้ย ก็แนะนำให้ใส่ไปครับ กดคำว่าโอเค ทีนี้ไปดูไฟล์กันนะครับ ไฟล์ที่เรา test ออกมาก็เป็นไฟล์สั้นๆนะครับ ดู property ก่อน แค่สามเมกไฟล์แค่สามเมกเองครับนามสกุล wave นะ ลองเปิดดูนะครับ เล่นเสียงดู อ่าเนี้ยเวลาผมพูดเสียงผมก็จะเข้าไปข้างในละ สี่สิบสาม วิ เดี๋ยวผมจะลองกด playback ให้ดู
Let's go.
นะครับผม
Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even be should taste the rising.
อ่าก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ การใช้งานเบื้องต้นไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ